สวัสดีค่ะ เด็กๆ ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนของคุณครูเกตนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับบุคคลสำคัญในชุมชนกัน เด็กๆ พร้อมกันหรือยังเอ่ย งั้นเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ตำนานหลวงปู่พิบูล การครั้งหนึ่งมีเมืองใหญ่ชื่อว่า เมืองพิบูลรักษ์เมืองนี้เต็มไปด้วยคนดี มีน้ำใจและรักความสงบสุข เมืองนี้ได้มีผู้นำที่แสนใจดีชื่อว่า หลวงปู่พิบูลท่านเป็นคนที่ทุกคนรักและเคารพนับถือท่านด้วยความจริงใจ หลวงปู่ท่านเดินทางมาจากเมืองร้อยเอ็ด เมืองอันศรีวิไลที่ใหญ่โต ท่านได้แสวงบุญโดยการเดินทางไปตามทางแม่น้ำโขงอันกว้างใหญ่ จนกระทั่งมาถึงเมืองลาวที่เงียบสงบ หลวงปู่จึงได้พักอาศัยอยู่ในถ้ำและใช้เวลาทั้งวันทั้งคืนในการทำสมาธิเจริญภาวนา หลวงปู่ท่านใช้เวลาในการทำสมาธิ ตั้งใจเรียนรู้และปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัด หลังจากนั้นหลวงปู่ได้นำความรู้กลับมายังเมืองไทย และท่านได้ช่วยพัฒนาบ้านเมืองให้น่าอยู่ยิ่งขึ้น ชาวบ้านต่างศรัทธาและเคารพหลวงปู่พิบูลเป็นอย่างมาก หลวงปู่ได้เดินทางมาถึงบ้านเชียงงาม ซึ่งอยู่ในเมืองหนองหาน ท่านได้พักอาศัยอยู่ที่นั่นเป็นเวลานาน คืนวันผ่านไป ชาวบ้านต่างเดินทางมาเยี่ยมเยือนเพื่อมารับฟังคำสอนของหลวงปู่ ซึ่งท่านสอนให้ทุกคนรู้จักความดีและช่วยปราบคนชั่วเปลี่ยนร้ายให้กลายเป็นดี ความดีมากมายที่หลวงปู่ท่านได้สร้างไว้ ชาวบ้านต่างต้องการให้ท่านอยู่กับเมืองเราไปนานๆ แม้หลวงปู่จะมีงานอีกมากมาย แต่ท่านก็ไม่เคยที่จะหยุดช่วยเหลือผู้คน โดยหลังจากนั้นหลวงปู่ท่านได้เดินทางไปทางทิศเหนือผ่านป่าใหญ่และทุ่งกว้างเพื่อไปช่วยเหลือผู้คนที่นั่น ในป่าลึกที่มีต้นไม้ใหญ่ และเถาวัลย์ที่พันกันอยู่อย่างหนาแน่นได้มีดอกไม้สีแดงสวยงามเต็มป่าทึบ และที่ตรงกลางป่าได้มีบางสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเรียกกันว่าพระแท่น จากนั้นหลวงปู่จึงตัดสินใจสร้างวัดขึ้นในที่แห่งนั้น ใกล้กับแม่น้ำอันกว้างใหญ่ที่ชื่อว่าห้วยหลวงได้มีคนชั่วทำร้ายคนในหมู่บ้าน ส่วนในป่านั้นยังมีผีและปีศาจที่แสนน่ากลัวที่คอยทำให้คนในหมู่บ้านต่างพากันหวาดกลัว จนบางคนถึงกับต้องล้มป่วย ในห้วยหลวงที่มีผีพายและผีน้ำ รวมถึงสิ่งเลวร้ายมากมายที่คอยทำร้ายผู้คนในถิ่นนี้ หลวงปู่ท่านไม่ได้เกรงกลัวแต่อย่างใด ท่านได้ช่วยปราบผีและมารร้ายให้หายไปจนหมด หลังจากนั้นทุกคนในหมู่บ้านต่างใช้ชีวิตอยู่กันอย่างสงบสุข และไม่ต้องหวาดกลัวกับสิ่งใดอีกต่อไป หลังจากหลวงปู่ได้ปราบโจรและมารร้ายท่านได้คำนึงถึงชีวิตของคนในหมู่บ้าน โดยหลวงปู่ได้ช่วยเหลือชาวบ้าน ด้วยการสอนให้คนในหมู่บ้านอยู่ด้วยกันอย่างสงบสุข ซึ่งต่อมาก็ได้มีผู้คนอีกมากมาย เดินทางหลั่งไหลมาอาศัยอยู่ที่นี่ ผู้คนจากทั่วทุกสารทิศต่างมารวมตัวกันเพื่อช่วยกันสร้างเมือง ซึ่งหลวงปู่ได้วางแผนสร้างเมืองใหม่ให้สวยงามและสงบสุข ทุกคนต่างเชื่อใจและเคารพรักหลวงปู่เป็นอย่างมาก เพราะท่านจึงทำให้บ้านเมืองร่มเย็นและน่าอยู่มากยิ่งขึ้น มีธนาคารข้าวให้ใช้ในยามเดือดร้อน หากใครลำบากหลวงปู่พร้อมช่วยเหลือด้วยความเต็มใจและใครที่ไม่มีวัวหรือควาย ท่านก็พร้อมที่จะช่วยหาให้ หลวงปู่ท่านได้สร้างระบบน้ำ เพื่อให้ชาวบ้านได้ใช้ในการทำการเกษตร และท่านได้สร้างคันดินกั้นน้ำเป็นอย่างดี เมื่อมองไปรอบๆจะมีถนนทั้งขวาและซ้าย เพราะหลวงปู่ได้วางแผนเมืองไว้ เมืองนี้จึงสวยงามน่าอยู่เพื่อให้ลูกหลานได้เติบโตและพัฒนาบ้านเมืองได้ต่อไป เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับตำนานของหลวงปู่พิบูลในวันนี้ หวังว่าเด็กๆจะได้ความรู้เกี่ยวกับบุคคลสำคัญในชุมชนของเรามากยิ่งขึ้นนะคะ สำหรับวันนี้ครูเกตขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ